สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำข้าวจี่ทานนะคะ ก่อนอื่นเราก็เอาข้าวเหนียวนะคะ ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่ทิ้งเอาไว้นะคะ เราทำตอนเย็นนะ เราก็แช่ข้ามคืนเอาไว้ เช้ามาเราก็มานึ่งนะคะ พอสุกแล้วเนี่ย ก็เติมกะทิ ค่อยๆเติมนะคะ กะทิใช้ไม่เยอะเลยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ เพิ่มรสชาติให้กับข้าวเหนียว เค็มปลาแรมปลาแรมน้อยๆอะค่ะ แล้วก็นวดไปค่ะ นวดพอเนียนแล้ว นำมาอัดใส่พิมพ์ค่ะ พิมพ์ก็ใช้เป็นฝาขวดโหลธรรมดาค่ะ ที่ไม่สูงนะคะ อัดให้แน่นนะคะ แล้วก็ ปัดปาดข้างบนให้เรียบ กดให้แน่นๆหน่อยนะคะ หลังจากนั้นก็มาปรุงรส เราใช้ไข่นะคะ ไข่1ฟองนะคะ ซอสปรุงรส ผงปรุงรส น้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็พริกไทยค่ะ ก็ตี ให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วเราก็ไปวอร์มเตาวาฟเฟิลนะคะ เราใช้เตาวาฟเฟิลในการย่าง เตาวาฟเฟิลเนี่ยมันจะ มีแผ่นสอง แผ่นเหล็กสองแผ่นนะคะ บนล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาย่างมันก็จะย่างไปพร้อมกันเลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็วอร์มพอร้อนเสร็จเราก็เอาน้ำมันนะคะ ทาด้านบนเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นนำข้าวเหนียวมาชุบไข่แล้วก็วางค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ระหว่างที่ย่างอันเนี้ย เราก็ใช้กะทิที่เหลือ จาก ที่เราไปผสมกับข้าวเหนียวอะค่ะ เอามาป้ายๆพอให้แบบหอมนะคะ พอเหลืองสองข้างเราก็ไปชุบอีกรอบนึง แล้วก็มา ย่างอีก แล้วก็ปิดฝานะคะ พอเหลืองได้ที่แล้วเนี่ย ก็จัดใส่จานค่ะ จะบอกว่า หอมมากเลยค่ะ แล้วก็ ข้างนอกนะคะ กรอบข้างในนี่นุ่ม เรา กินไป2ชิ้น ก็รู้สึกว่า พอแล้วแหละอิ่ม แล้วอีก2ชิ้นนี่เดี๋ยวไว้ให้สามีลองทานดูนะคะ ตอนที่เขากลับมาจากที่ทำงานนะคะ เราก็จะเอาไปอุ่นในเตาอบ หลังจากนั้นเราก็มาเนี่ยค่ะ เราก็จัดใส่จานนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย